สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาทำนายดวงภาพรวมนะการเงินการงานโชคลาภความรักให้กับชาวราศีสิงห์หรือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนตุลาคม 2566 นี้นะ ตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมนะไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาคม จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีสิงห์นะคะ เรามาดูชาวลัคนาราศีสิงห์หรือว่าชาวราศีสิงห์นะ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมนะจนถึงวันที่ 16 กันยายน ส่วนชาวลัคนานะคะคือท่านที่มีทั้งวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดนะจังหวัดเกิดเวลาเกิดนะไปผูกดวงชะตานะท่านก็จะได้แผ่นดวงส่วนตัวของตัวท่านนะอันนี้เราทำนายแบบราศีนะเราใช้วันที่เกิดในการทำนายดวงนะคะแล้วก็มาเปรียบเทียบกับดวงดาวในเดือนตุลาคมนี้นะว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีสิงห์นะคะ อาจจะเป็นดวงคร่าวๆนะคะแต่ว่าฟังเป็นแนวทางเป็นแกนนำทางกลุ่มชาวราศีสิงห์หรือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์สัญลักษณ์ประจำตัวคือสิงโตนะคะดาวประจำตัวก็เป็นดาวอาทิตย์นะเลข1สถิตอยู่ที่ ราศีกันนะเป็นภพกระดุมพระของชาวราศีสิงห์เนาะนะคะในเรื่องของการงานเราจะดูที่ดาวศุกร์นะทับลัคนาราศีสิงห์เรื่องของการเงินนะเราดูที่ดาวพุธนะคะได้ เกษตราธิบดีร่วมกลุ่มกันกับดาวอาทิตย์นะคะการเงินการงานความสำเร็จนะคะของชาวราศีสิงห์อยู่ที่ภพกระดุมพระนะคะแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภก็อยู่ที่ภพกระดุมพระ ในเรื่องของความรักเราก็ดูที่ดาวราหูนะคะสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะเป็นภพสุภะภพแห่งความสุขนะ แล้วก็ในเรื่องของครอบครัวนะคะเราก็ดูที่ดาวอังคารสถิตอยู่ที่ภพสัจจะนะคะกลุ่มชาวราศีสิงห์เป็น ชาวลัคนาราศีหรือว่าชาวราศีนะที่เป็นชาวธาตุไฟนะคะอาจจะมีลักษณะเป็นบุคคลที่จิตใจร้อนนะคะมุทะลุดุดันกล้าได้กล้าเสียเป็นคนใจนักเลงเหมือนสิงโตเลยนะคะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยนะคะแล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าความคิดความอ่านมักจะมีหลักการนะเป็นหัวหน้างานได้เป็นผู้นำได้นะคะแล้วก็มักมีการใช้อารมณ์เหนือเหตุผลฉะนั้นชาวราศีสิงห์หลายคนหลายท่านก็ควรที่จะระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์นะควรที่จะยับยั้งนะระงับยับยั้งความ รู้สึกต่างๆนะไม่ให้ใจร้อนนะคะไม่ให้ร้อนรุ่นไปกับเหตุการณ์นะคะให้มีสติในการดำรงชีวิตเนาะ ดาวอาทิตย์นะคะกุม ภพกระดุมพระของชาวราศีสิงห์โดดเด่นเรื่องนะคะตำแหน่งหน้าที่การงาน โดดเด่นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การเงินนะมีโอกาสเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน นะเกี่ยวกับการเจรจาติดต่อ นะคะธุรกิจการงานต่างๆนะอาจจะเป็นงานต่างจังหวัดนะคะได้รับมอบหมายให้ดำเนินการในเรื่องของการติดต่อประสานงานต่างๆนะโดดเด่นเป็นพิเศษแล้วก็มี ในเรื่องของการเดินทางระยะใกล้ นะคะ ในเรื่องของการเงินโชคลาภ นะคะการงานเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน นะดาวศุกร์ทับลัคนาราศีสิงห์นะคะก็เป็นในเรื่องของความสุขเกี่ยวกับการเงินนะอาจจะมีโอกาสมีโชคมีลาภทั้งเดือนตุลาคมนี้เลยนะคะในการเสี่ยงโชคในการซื้อหวยนะคะแต่ว่าจะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละบุคคลแต่ละท่านนะซื้อมากก็ได้มากซื้อน้อยก็ได้น้อยนะคะตามวาระของแต่ละคน นะคะ ก็นะคะ ในเรื่องของ บุคคลรอบข้างนะสิ่งต่างๆนะคะความรักเอ่ยนะคะระวังชาวราศีสิงห์นะจะไปตกหลุมรักนะสำหรับคนโสดเนี่ยนะเกิดอาการปิ๊งรักนะคะกับ เพศตรงข้ามได้นะคะอาจจะมาจากตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะมาจากสายงานที่ทำ นะมีโอกาสเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันนะคะแล้วก็ชาวราศีสิงห์เนี่ยก็ให้ระวังในเรื่องของ การงานนะคะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะมีการเดินทางนะไปต่างประเทศได้นะงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าใครที่เหมือนกับไปสอบนะแข่งขัน นะในเรื่องของการจะไปทำงานต่างประเทศก็มีโอกาสเช่นกันนะคะ ได้รับคัดเลือก ใน ราศีเมษภพสุภะเนี่ยนะมีดาวพฤหัสร่วมกันกับดาวราหูนะคะภพสุภะคือความสุข คลองชีวิตการใช้ชีวิตวิถีชีวิตนะคะอาจจะมีโอกาสเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะคนที่มอบหมายงานให้ทำนะหรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่าได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ได้รับมอบหมายงานที่สำคัญสำคัญนะเป็นตัวตั้งตัวตีในการทำงานในการติดต่อประสานงานได้นะก็นำมาซึ่งตำแหน่งหน้าที่การงานชื่อเสียงนะเกียรติยศให้กับชาวราศีสิงห์ นะคะ ในภพปัตตนิภพคู่ครองของชาวราศีสิงห์นะคะมีดาวเสาร์สถิตอยู่นะคะ ชาวราศีสิงห์คนโสดก็จะมีโอกาสเกี่ยวข้องนะคะ กับเพศตรงข้ามนะคู่ครองคนรักนะที่เป็นบุคคลที่ ชอบเก็บตัวนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะชอบสันโดษรักสันโดษหรือว่ามีอายุมากกว่า นะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่นะทำงาน เป็นคนเก่าๆบุคคลเก่าๆนะคะเป็นคนหัวโบราณหรือว่าชาวราศีสิงห์มีโอกาสไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับสถานที่เก่าๆนะคะที่ทำงานเก่าๆนะใครคิดที่อยากจะไปสมัครงานบริษัทเก่าที่เคยลาออกมาก็ไปสมัครได้ นะมีโอกาสได้รับคัดเลือกนะคะ ในเรื่องของลาภะโชคลาภนะชาวราศีสิงห์นะใครที่สนใจในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่ามีดาวเกตเกื้อหนุนนะช่วยเหลือในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะไปทำบุญกราบไหว้ขอพรนะให้ได้รับโชคลาภก็จะสำเร็จนะคะดังใจหมายเลยทีเดียวนะกลุ่มชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นกลุ่ม ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะทั้งเดือนเลย เป็นกลุ่มราศีที่มีความโชคดีมีความสำเร็จทั้งในเรื่องของการเงินทั้งในเรื่องของการงานทั้งในเรื่องของการสอบแข่งขันชิงทุนต่างๆนะใครที่คาดหวังในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้รับความสำเร็จแน่นอนนะคะก็เชื่อว่าหลายคนในท่านก็อยากจะได้รับความสำเร็จในเรื่องของการเงินการงานทั้งนั้นเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใช้ไพ่ยิปซีในการจับตรวจพลังงาน ของชาวราศีสิงห์ว่าพลังงานดีอย่างที่ดวงดาวบอกหรือเปล่านะคะพลังงานของกลุ่มชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไร การดำรงชีวิตนะคะวิถีชีวิต นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะเรื่องความรักเห็นไหม นะคะได้ไพ่ Nine of Cups นะคะ ความสุข ความสำเร็จนะคะการได้พบเจอ นะคะคนที่เหมือนกับเข้ามาหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือ นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินคำแนะนำต่างๆกำลังใจต่างๆนะคะชาวราศีสิงห์หลายคนหลายท่านก็มีโอกาสที่จะ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับนะเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวเก่าๆบุคคลเก่าๆนะคนต่างวัยคนที่มีอายุน้อยกว่านะที่จะเข้ามาส่งเสริมแนะนำให้การสนับสนุนช่วยเหลือในสิ่งที่ รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ หาทางออกไม่ได้ นะก็จะได้คำแนะนำดีๆเข้ามา มีผู้รู้นะมีการให้ความช่วยเหลือในเรื่องของงานที่ทำสายงานที่ทำนะงานหนักๆงานที่ไม่สามารถที่จะตัดสินใจคนเดียวได้ก็จะมีคนมาช่วยเหลือมีคนมาหยิบยื่นนะคะหรือว่าได้รับโอกาสในเรื่องของการงานนะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่โดดเด่นเป็นหัวหน้างาน นะคะแล้วก็ธุรกิจการงานที่ ทำให้ตัวชาวราศีสิงห์มีความสำเร็จแน่นอนนะคะแล้วก็ชาวราศีสิงห์คนโสดก็มีโอกาสได้พบเจอเนื้อคู่คนรักที่ถูกอกถูกใจนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าค่อยๆที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะถึงขั้นที่ขนาดที่จะลงทุนนะคะลงทุนใช้ชีวิตคู่ร่วมกันหรือว่า ในเรื่องของธุรกิจการงานก็มีโอกาสที่จะได้รับคนที่มีอายุน้อยกว่ามาแนะนำมาให้คำ สนับสนุนช่วยเหลือด้วยนะคะก็เป็นโอกาสดีสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะ เรามาดูซิว่าไพ่อยากจะแนะนำเรื่องอะไรให้ระมัดระวังเรื่องอะไร บ้างนะเกี่ยวกับการเงินการงาน นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะไพ่อยากจะแนะนำเรื่องอะไร ไพ่แนะนำในเรื่องของ การคิดที่จะ ทำธุรกิจการงานนะคะ การพยายามทำบางสิ่งบางอย่าง โดยลำพัง นะคะ ก็ให้เหมือนกับว่าใช้ความรู้ความสามารถนะคะของตัวเองให้รอบคอบหรือว่าถ้าแบบไม่รู้เลยจริงๆนะก็ต้องไปปรึกษาผู้รู้ในบางคนท่านในกรณีที่คิดอยากจะลงทุนตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะให้คิดอย่างละเอียดรอบคอบแล้วก็มีเหตุผลนะคะแล้วก็วางแผนให้ดีด้วยนะคะเหมือนกับว่าบางคนท่านก็อาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะการคิดอยากจะลงทุนบางสิ่งบางอย่างกับบุคคล หรือว่าธุรกิจการงานที่เราเหมือนกับว่าเราไม่มีความรู้ในด้านนั้นนะคะก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะ ค่อยลงทุนนะแต่ไม่เหมาะกับการลงทุนกับบุคคลที่เราไม่รู้จัก นะคะหรือว่าบุคคลที่เหมือนกับว่าอาจจะเข้ามาแสวงผลประโยชน์จากเราได้นะแต่ถ้าลงทุนกับบุคคลที่เรารู้จักคุ้นเคยนะคะก็อาจจะเหมือนกับว่าทำให้เราเหมือนกับไว้วางใจนะคะมีคนมาช่วยให้คำแนะนำช่วยเหลือส่งเสริมนะคะก็เหมือนกับว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์ไม่ควรที่จะไปลงทุนกับคนแปลกหน้า นะคะธุรกิจการงานต่างๆหรือว่าหุ้นหวยต่างๆนะคะไม่ควรที่จะไปลงทุนกับคนที่เราไม่รู้จักนะคะเดี๋ยวจะโดนโกง ได้เนาะนะคะเป็นหน้าไพ่ที่ให้คำแนะนำในเรื่องของการที่อย่าไว้เนื้อเชื่อใจกับบุคคลที่เราไม่รู้จักในเรื่องของการลงทุนการชักชวนบางเรื่องนะคะ ก็เป็นคลิปคร่าวๆในการทำนายดวงชะตานะเป็นแนวทางขอบคุณค่ะ